วันแรกสำหรับดาวย้ายค่ะ สิบเอ็ด กันยายนค่ะคุณ ดาวพระพุธเดินเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะแล้วได้ตำแหน่งเกษตรด้วยเห็นไหม ตอนนี้เนี่ยนะป๋องรู้ไว้เลยนะ นอกจากความสุขที่มาจากใจแล้วเนี่ยความสุขที่มาจากเขาเรียกว่าความคิดของเราจินตนาการของเราพลังงานบวกของเรารอยยิ้มของเราวันนี้คุณจะมีความสุขจากการสื่อสารของคุณออกมาให้ผู้คนได้รับรู้ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวแห่งการเจรจาเขาเป็นดาวแห่งการพูดการแสดงออกเป็นดาวที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารแล้วคนที่อยู่รอบๆตัวคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยคุณมีพลังงานบวกอ่ะคนคนนี้มีพลังงานที่ดีมากเลยนะไม่รู้ยังไงพอคุยกับคุณแล้วรู้สึกว่าเขามีความสุขมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะนั้นวันนี้คุณได้ส่งต่อความสุขและความเป็นตัวเองของคุณไปถึงคนข้างๆเขาเริ่มรับรู้แล้วว่าเฮ้ยคุณมีความสุขคุณ healthy มากขึ้นในเรื่องใจนะเหมือนตัวคุณเองมีความสว่างไสวอ่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยชัดเจนมากขึ้นดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการพูดเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวคุณเองเวลาเนี้ยพูดดีเป็นสีแก่ปากมากเออแต่พูดมากก็ไม่เป็นไรเพราะอะไรตอนนี้พูดมากเนี่ยนะได้เงินได้ทองเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารเข้าไปอยู่รวมกับดาวประจำตัวของคุณในเรือนลาภะพูดอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้จะทำให้คนหลงไหลในตัวคุณมากขึ้นแต่สิ่งที่ดีนะเออเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอีกขาหนึ่งดาวพุธเนี่ยเขาเป็นเจ้าบ้านมรณะที่มีพระรหัสอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีการเจรจาสื่อสารที่โน้มน้าวจิตใจคนเก่งมากตอนนี้คุณจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารหรือการคุยคุณจะได้เปรียบมากเพราะฉะนั้นหลังวันที่สิบเอ็ดกันยายนคุณเองอาจจะต้องมีการติดต่ออะไรกับใครที่เพิ่มมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาจังหวะนี้ไม่ควรปิดกั้นตัวเองไม่ควรเก็บตัวคุณจะต้องออกมาพบปะพูดคุยและพบเจอคนให้มากและจังหวะนี้คุณจะต้องมีการ friendly กับผู้คนให้มากเลยทีเดียวจังหวะคุณเองอาจจะรู้สึกว่าบางทีฉันก็ introvert extrovert นะแต่ในเวลานี้ฉันต้องออกมาเจอกับคนมากขึ้นจะต้องมีการคุยกับใครต่อมีใครบางคนเนี่ยไปได้คุยกับคนที่คุณรู้สึกไม่อยากคุยแต่เวลาเนี้ยก็ต้องคุยคุณแล้วคุยออกมาผลตอบรับก็เป็นในสิ่งที่ดีด้วยอ่าจังหวะเข้าหาผู้ใหญ่ในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่สบโอกาสที่ดีอย่างมากอ่าเราบอกเลยว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางคนอาจจะออกหน้ากล้องออกสื่อให้มากขึ้นมีการไลฟ์สดหรือทำอะไรที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนในทางที่ดีอ่าคนมาพบเห็นคุณในช่วงเวลานี้ก็รู้สึกว่าพลังงานดีๆของคุณทำให้คุณมีเสน่ห์มากในช่วงเวลาหลังวันที่สิบเอ็ดกันยายนเป็นต้นมาเลยค่ะนะคะ